สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ธีร์ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี EP 2 วันนี้พี่ธีร์ตัวเต็มตัวเต็มๆกลับมาแล้วนะครับ ปกติพี่ธีร์กินเผ็ดไม่ได้นะครับ ดูนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาลงนิดนึงก่อน พี่กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่ขอสาบานว่าพี่จะไม่กินน้ำ กรรมการเอาน้ำเก็บไป อร่อยมากเลยครับ ขอให้คะแนนเต็มของมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ 2 นะครับ มา นี่ด้วย นี่นะครับ อู้ อร่อย เด็กที่อายุน้อยกว่า 3 ปีห้ามกินนะครับ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวร้องไห้หาแม่ตาย เดี๋ยวพึ่ง ตากล้องอย่าพึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ